นี่นะครับนี่ถอดออกมาแล้วเป็นยังไงครับอย่างนี้ครับ ออกมาทั้งยวงแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับติดตั้งง่ายๆเลยนะครับสำหรับชุดพวงมาลัยคอถอดชุดฟูลไทเทนะครับฟูลไทเทก็คือจะไทเททั้งหมดเลยครอบคอบางคอถอดได้ไทเทนะครับผมแม้กระทั่งแป้นแต่หรือพวงมาลัยก็เป็นไทเททั้งหมดนะครับตัวนี้ทั้งชุดเลยครับ 1,990 บาทนะครับสนใจทักใน inbox มาได้เลยเดี๋ยวถอดให้ดูหน่อยครับ นี่นะครับนี่ถอดมาแล้วเป็นยังไงครับอย่างนี้ครับ ออกมาทั้งยวงแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผม จอดกลางค่ำกลางคืนไม่ปลอดภัยเอาเข้าไปไว้หัวนอนได้เลย เวลาจับใส่ก็ใส่ได้เลยครับแค่นี้เองบีบแตรได้ตามปกติครับ โอเคครับผมครับ